สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการเล่นโหมด Versus นะครับแล้วก็เป็นโหมดพิเศษนั่นคือ Promod นะครับ Promod คืออะไรนะครับ คือโหมดที่เขียนขึ้นมาเพื่อให้การคำนวณคะแนนนะครับ ให้มันมีความ balance นะครับ แล้วก็พวกอาวุธต่างๆนะครับ ที่โกงเกินไปหรือว่ามันมันทำให้มันไม่แฟร์นะครับ ก็จะถูกเอาออกนะครับ ซึ่งในโหมด Promod นะครับ ก็จะมีแค่ pill นะครับ First Aid เนี่ยจะไม่มีนะครับ จะมีแค่ pill แล้วก็พวกอาวุธนะครับ ก็จะมีเฉพาะ tier หนึ่งนะครับ ส่วน tier อื่นเนี่ยจะไม่มีนะครับ จะถูกเอาออกนะครับ เพราะว่าลองคิดดูครับ เอ เค โอ้โห ถ้าสมมุติว่าผู้เล่นที่เป็นฝั่งคนเนี่ยโหดนะครับ แล้วมี เอ เค สี่กระบอกเนี่ย แท้งเนี่ยครับ ไม่ต้องพูดถึงเลยครับ <laughs> เดินมาผ่านเนี่ยห้าวิแท้งหายครับ เลยเอาออกเหลือแต่ tier หนึ่งนะครับ แล้วก็เลยเป็นที่นิยมนะครับ Promod เลยใช้ในการแข่งขันเยอะนะครับ
โหมดที่ผมจะแนะนำนะครับ จะเป็นโหมด สี่ versus สี่ นะครับ ก็คือผู้เล่น สอง ฝั่งฝั่งละ สี่ นะครับ หลังจากที่เราคลีห้องแบบ Promod แล้วนะครับ เราจะอยู่ในสถานะ Standby นะครับ ก็คือรอความพร้อมนะครับ ถ้าหากว่าเราพร้อมแล้วให้เราพิมพ์ตกใจ ready นะครับ เราก็จะขึ้นไปอยู่ในสถานะพร้อม แล้วเมื่อทั้งห้องพิมพ์ ready พร้อมแล้วเกมก็จะเริ่มครับ ในขณะที่เราอยู่ในสถานะ Standby เราจะเป็น God Mode เราจะยิงกันเลือดไม่ลดนะครับ แล้วก็ซอมบี้ก็จะไม่สามารถเกิดได้นะครับ ผีฝั่งตรงข้ามนะครับ จะไม่สามารถเกิดได้ แล้วเวลาเราเดินออกจาก safe zone เราจะถูกดึงกลับมาที่เดิมครับ จนกว่าเราจะเริ่มพร้อมนะครับ พร้อม พร้อมพิมพ์ ready พร้อมเริ่มเล่นนะครับ และในขณะที่สมมุติว่ามีเพื่อนเราหลุด เราสามารถพิมพ์ pause ได้นะครับ เพื่อหยุด หยุด หยุดทุกอย่างนะครับ แล้วพอเพื่อนกลับจอยเข้ามาแล้วเนี่ย แล้วก็ unpause เล่นได้ต่อปกตินะครับ ในโหมดของ Versus นะครับ หลายคนอาจจะรู้นะครับ ก็คือแบ่งฝ่ายเป็นสองฝั่งนะครับ คือฝั่ง Survivor แล้วก็ฝั่ง Infected นะครับ ฝั่งที่เล่นเป็นคนก่อนนะครับ ต้องเอาชีวิตรอดไปให้ไกลที่สุดนะครับ โดยคะแนนก็จะนับจากระยะทางและก็จำนวนเลือดนะครับของเราและเพื่อนในทีมนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราเข้า safe ได้ใช่ไหมครับ เราจะได้คะแนนหนึ่งร้อยเต็มนะครับ แล้วถ้าหากว่า พอเราจบฝั่งคนแล้ว เราก็จะสลับไปเล่นฝั่งผี ส่วนผีก็จะมาเล่นฝั่งคนครับ ในขณะที่เราสลับมาเป็นซอมบี้นะครับ หรือว่า Infected นะครับ เราต้องหยุดยั้งฝั่งตรงข้ามนะครับ โดยการฆ่าด้วยทุกวิถีทางที่เรามีนะครับ เพื่อไม่ให้เขาเดินทางไป save ได้ หรือว่าได้ระยะทางที่ไกลกว่าเรานะครับ ถ้าหากเราฆ่าเขาได้ โดยที่เขาระยะทางเดินทางของเขาน้อยกว่าเรานะครับ คะแนนเราก็จะมากกว่า และเราก็จะชนะในแมตช์นั้นครับ ซึ่งหนึ่งแคมเปญก็จะมีอยู่ประมาณ สี่ถึงห้า แมตช์ครับ ถ้าเกิดว่าเราไม่สามารถหยุดยั้งฝั่ง Survivor ได้นะครับ เราฆ่าเขาคนหนึ่งก็ได้ครับ เพราะว่าเขาก็จะรอดแค่สามคนคะแนนเขาก็จะน้อยกว่าเรา หรือเราทำการโจมตีไม่ให้เลือดเขาเป็นสีเขียวครับ ให้เขาเจ็บหนัก คะแนนเราก็จะนำได้เช่นกันครับ แล้วมันก็จะเป็นเสน่ห์อย่างหนึ่งนะครับ เพราะว่าเราต้องช่วยกันวางแผนกันในทีมนะครับ การโจมตีถ้าหากเราโจมตีกันทีละคนสองคน มันก็จะไม่ มันก็จะไม่มีประสิทธิภาพนะครับ ถ้าหากเราวางแผนกันโจมตีกันเป็น combo หรือว่าเข้าพร้อมกันนะครับ เราก็จะสามารถสร้าง damage ที่มหาศาลได้นะครับ ส่วนฝั่งคนก็ ก็จะต้องวางแผนในการรับนะครับ รับมือ หลังจากที่เราสามารถฆ่าฝั่ง Survivor ได้หมดนะครับ คะแนนเราก็จะนำนะครับ แล้วคะแนนนี้นะครับก็จะเอาไปรวมกับแมตช์หน้านะครับ ถ้าหากว่าแมตช์หน้าเราชนะเขาได้อีกนะครับ คะแนนเราก็ยิ่งสูงขึ้นไปอีกนะครับ ยิ่งชนะได้หลายแมตช์เท่าไหร่นะครับ ความได้เปรียบเราก็ยิ่งเยอะนะครับ ยิ่งนำขาดนะครับ
วิธีการจอยเซิร์ฟไทยนะครับ คุณจะเห็นว่าตรงนี้นะครับจะมี Steam Group Server นะครับ ที่เขียนว่า เจ็ดสิบสอง เนี่ยคือ เจ็ดสิบสอง เซิร์ฟดู ping นะครับ ก็พอเล่นได้เลย ก็จะเป็นเซิร์ฟส่วนมากเป็นพวกสิงคโปร์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วตอนนี้คือเซิร์ฟไทยนะครับ สามารถจอยกลุ่มนี้ได้นะครับ เวลาที่คุณจอยกลุ่มกลุ่มกลุ่มไทยนะครับ Promod นะครับ อ่านี่นะครับ เวลาคุณจอยจอยกลุ่มแล้วนะครับ เวลาเข้าเกมนะครับ ตรง Steam Group Server มันก็จะโชว์ขึ้นมาเองนะครับ โดยที่คุณไม่ต้องมาจำ ไอ พี แล้วจอย ไอ พี เท่านี้คุณก็จะมีเซิร์ฟไทยแล้วใช่ไหมครับ แล้วถ้าหากคุณต้องการเล่นเล่น Versus Promod ล่ะ คุณจะต้องทำยังไงนะครับ ให้ไปที่เซิร์ฟไหนก็ได้ครับ ที่ข้างล่างเขียนว่า M ไทยนะ เอ้ย M M M A ว่างเปล่าเนี่ยครับ แล้วก็จอยเกมเข้าไปครับ
Going no further, but y'all can make it to the bridge from here.
Thanks, brother.
Bon chance. I'm gonna go look for more folks.
All right, people. Let's get to that bridge.
You mean that blurry line on the horizon?
อ่า หลังจากที่
Let's not get ahead of ourselves here.
เราเข้ามาในห้องแล้วนะครับ ให้เราพิมพ์คำสั่งนี้นะครับ match ก็จะมีให้เราเลือกนะครับว่าเราจะเล่นโหมดอะไรนะครับ ซึ่งจะมีด้วยกันสี่แบบนะครับ คือหนึ่ง วี หนึ่ง ก็คือก็คือหนึ่ง หนึ่งนะครับ แล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆ ก็คือสอง สอง สาม สาม ที่สี่นะครับ แล้วหลายคนอาจจะสงสัยว่า เอ้แล้วไอ้หนึ่งหนึ่งเนี่ย มันเล่นยังไงใช่ไหมครับ อ่าไอ้หนึ่งหนึ่งเนี่ยใช่ไหมครับ เราก็จะมีพิวเหมือนกันครับ พิวคนละอันใช่ไหมครับ แต่ว่าเวลาที่เราโดนผีตะปบเนี่ย อย่างเช่น hunter ตะปบเราใช่ไหมครับ เราจะไม่โดนตะปบจนตายครับ hunter ที่ตะปบเนี่ยมันจะหลุดครับ แล้วเลือดเราก็จะลดไปเป็นจำนวนหนึ่งนะครับ แต่ว่าไม่ตายนะครับ ซึ่งต้องตะปบประมาณ สามถึงสี่ ครั้งนะครับ ถึงจะตายครับ ก็เท่านั้นแหละฮะ ก็ต้องตะปบประมาณสี่ครั้งครับ คนก็วิ่งได้เรื่อยๆเรื่อยๆ พอโดนตะปบเลือดเหลืองก็กินพิววิ่งต่อประมาณนี้นะครับ ส่วนโหมดของสอง สาม สามที่สี่เนี่ย ก็จะเป็นเหมือนทั่วไปครับ มีแค่พิว แล้วก็เหมือนปกติครับ คือเกาะแล้วตะปบไปเรื่อยๆจนกว่าจะดาวหรือมีเพื่อนมาช่วยนะครับ